เราจะอนุญาตให้ หนึ่ง เอาเพลงเราไปร้องได้ แล้วหารายได้ได้เต็มที่ สอง เอาเพลงเราไปร้องได้ แต่ห้ามร้องนอกสถานที่ให้ร้องอยู่ในบ้านคนเดียว ให้ทำคลิปฟังคนเดียวได้ สาม เอาเพลงเราไปร้องได้ทั้งในและนอกสถานที่ สี่ เอาเพลงเราไปทำอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งค่าลิขสิทธิ์ของพวก ค่ายเพลงใหญ่ๆ มันก็จะแพงขึ้นไปค่ะ แต่ใครก็ตามที่จะจดเพลงของตัวเองเป็นลิขสิทธิ์เพลง เราจะต้องมีค่ายนะคะ คือเพลงเนี่ยจะได้จะไม่มาวันจะวันวันไม่สามารถเดินเข้าไปเอ่อวันไม่สามารถติดต่อไปที่ YouTube ว่า YouTube ฉันคือมาดามบ้านนาสวีเดน ฉันอยากจดลิขสิทธิ์เพลงมาดามบ้านนาสวีเดน ไม่ได้นะคะ เพราะคำว่าลิขสิทธิ์เพลง <coughs> เดี๋ยวขอนึกคำพูดตามกฎหมายก่อน มันจะต้องทำในฐานะที่เราเป็นตัวแทนค่ะ คือเป็นบริษัทนะคะ พูดแบบที่เราเข้าใจง่ายๆ คือจะต้องทำในฐานะที่เราเป็นบริษัทค่ะ วิธีการที่วันจะจดเพลง หรือพี่ปังสะพานดาวจะจดเพลงเราต้องทำยังไง เราต้องเอาเนื้อเพลงของเราไปเสนอที่ค่ายเพลงไหนก็ได้ มันจะมีค่ายเพลงอินดี้เกิดขึ้นมาในประเทศไทยเยอะมากเลยค่ะ ยกวันขอยกตัวอย่างเช่น วันรู้จักแต่ค่ายไหทองคำเนาะของคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยสมมุตินะสมมุติ หรือไม่ก็ค่ายเพลงของคุณจอห์นนี่มือปราบ สมมุตินะคะสมมุติ <laughs> สมมุติว่าวันอยากจดลิขสิทธิ์เพลงเนี้ยเพลงมาดามบ้านนาสวีเดนที่พี่ปังสะพานดาวแต่งให้ แต่วันอยากจดลิขสิทธิ์ วันจะเอาเนื้อเพลงคำร้องแล้วเผลอๆก็จะเอาตัวพี่ปังไปด้วยที่ค่ายเพลงต่างๆ แล้วบอกว่าคุณคะฉันมีเพลงมาเสนอขายค่ะ ลิขสิทธิ์ของเราน่ะไม่ใช่เรานะคะ ไม่ใช่มาดามบ้านนาสวีเดน หรือไม่ใช่พี่ปังสะพานดาวเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ แต่มันจะเป็นค่ายเพลงค่ะ เป็นคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเขาจะอนุญาตให้นักร้องเป็นคนร้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเงื่อนไขมันเป็นกฎหมายประเทศไทยนะคะ แต่กฎหมาย YouTube เกี่ยวกับลิขสิทธิ์เพลงอันนี้วันไม่รู้เลย ใครอยากรู้ต่อไปถามที่ช่องน้องปุ๋ยสิริวัลนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นนักร้องทำเรื่องนี้มาก่อน อย่ามาถามที่ช่องนี้นะคะ วันรู้คร่าวๆแค่นี้ค่ะนะคะ โอเค ส่วนคลิปต่างๆที่เราทำในช่องของเราเอง มันถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเราอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเคยจดนะครู เหรอคะพี่ปัง เดี๋ยวไปคุยกัน <laughs> เดี๋ยวมันจะยาว วันไม่ค่อยมีเวลา ห้าสิบ นาทีแล้วนะคะ ส่วนลิขสิทธิ์คลิป ลิขสิทธิ์คลิปนะคะ คลิปที่เอาออกอากาศของตัวเอง ช่องตัวเอง อันนั้นถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นลิขสิทธิ์ที่ YouTube ให้กับช่องที่เป็น ครีเอเตอร์ ทุกคนทุกช่องค่ะ ใครก็ตามทำคลิปหมาแมวหมากัดกันในช่องเรา คลิปหมากัดกันก็เป็นลิขสิทธิ์ของเราค่ะ ใครจะเอาหมากัดกันไปเล่นซ้ำ เขาละเมิดลิขสิทธิ์เราทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ YouTube ให้เราอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปยื่นค่ะ แต่ในกรณีที่เป็นเพลง เราจะต้องไปยื่นนะคะ แต่ในกรณีที่เป็นคลิป คลิปทุกคลิปถือเป็นลิขสิทธิ์เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วใครจะเอาคลิปเราไปใช้บ้างนั้น YouTube จะแจ้งให้เราทราบทั้งหมดเลยค่ะ ว่าใครเอาคลิปเราไปใช้บ้างไหม เดี๋ยววันลองนะคะ เคยมีคนเอาคลิปมาดามบ้านนาไปใช้เยอะมากค่ะ แล้วทีเนี้ย YouTube ก็แจ้งให้วันรู้นะคะ ตอนนี้คือวัน วันอนุญาตให้เขาใช้หมดแล้ว พอวัน เดี๋ยวนะ ขอจัดเวทีก่อน วันนี้นั่งสอนในท่าพับเพียบเรียบร้อยมากนะคะ เอิ่ม วันอนุญาตให้เขาใช้ คือมันจะมี มันจะมีปุ่มกดอนุญาต เดี๋ยววัน เดี๋ยววัน วันจะทำอะไรดีวะ เดี๋ยววันจะให้นักเรียนคนหนึ่งในห้องติวนะคะ เล่นอะไรสักอย่างหนึ่ง อัปโหลดคลิปของวัน คลิปคลิปนั้นคือมันจะต้องเหมือนเราเป๊ะๆนะคะ คือกรณีที่วันเคยทำคลิป ดราม่าเรื่องเก็บเห็ดปีที่แล้วที่มันดังมากๆ มีหลายคนหลายช่อง YouTube เขา inbox มาขออนุญาตเอาคลิปของวันไปเล่นซ้ำค่ะ แล้ววันกดอนุญาตไปแล้ว แล้วมันก็เลยหายไป ตอนนี้เรามาดูนะคะ พอเราให้วิธีการเช็คว่ามีคนขโมยเอาคลิปเราไปใช้ไหม